พ่อแม่ให้เราได้เกิดมาบนพื้นดิน วิญญาณนี้เป็นไทย ด้วยเลือดและเหงื่อเนื้อดินน้ำลมไฟ ปู่ตายายายสร้างมา ให้มีชีวิตเพื่อขอบคุณเพื่อตอบแทนแผ่นดิน ที่อยู่ที่กินน้ำนา ให้คนทั่วดินถิ่นไทยได้ลืมตาอาปาก
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์และแปรรูปพืชสมุนไพร ที่ตั้ง 168/1 หมู่ 1 ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ได้จัดทำโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้กัญชาทางการแพทย์ และเศรษฐกิจสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดบึงกาฬ
ที่ได้ทำ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ศึกษาการปลูก 3 รูปแบบคือ รูปแบบโรงเรือนปิด ติดตั้งระบบ Evaporative Cooling System ควบคุมอุณหภูมิ รูปแบบการปลูกในโรงเรือน Greenhouse และการปลูกกลางแจ้ง 2. เพื่อสนับสนุนผลผลิตช่อดอกกัญชา เป็นวัตถุดิบในการผลิตสารสกัดการุณของกองพัฒนายาไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และส่วนอื่นๆ ใบ ต้น ราก นำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ 3. เพื่อเป็นสถานที่เรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ การปลูกเพื่อทางการแพทย์และเศรษฐกิจให้กับภาคประชาชนในพื้นที่อีสานตอนบน 4. เพื่อนำส่วนอื่นๆของกัญชาที่ยกเว้นไม่เป็นยาเสพติดให้โทษ ไปใช้ในการดูแลรักษาโรคตัวเอง หรือนำไปประกอบอาหาร หรือใช้เป็นสมุนไพรประจำบ้านได้ หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้เกษตรกร
ภูมิใจที่ทำ
การเพิ่มศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวด้านสุขภาพ ด้วยศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ สมุนไพร กัญชาทางการแพทย์แผนไทย ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โดยกรมการท่องเที่ยว ซึ่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ และแปรรูปพืชสมุนไพร ได้จัดตั้งโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้กัญชาทางการแพทย์ และเศรษฐกิจสุขภาพ แห่งแรกของจังหวัดบึงกาฬและเขตสุขภาพที่ 8 แผนการปลูกต้นกัญชาระยะที่
แม่ให้เราได้เกิด
1 จากธนาคารต้นกล้าเขตสุขภาพที่ 8 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ชื่อสายพันธุ์ สายพันธุ์ไทย จำนวนต้นกล้า 1,000 ต้นต่อรอบ จำนวน 2 รอบต่อปี ใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกจำนวน 3 แปลงจำนวน 1,800 ตารางเมตร เตรียมดินโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ดูแลรักษาโดยใช้สารชีวพันธุ์ ปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในการป้องกันและกำจัดโรค แมลงศัตรูพืช โดยมีการตรวจสารเคมี โลหะหนัก ยาฆ่าแมลงที่ตกค้าง ในน้ำและดินที่จะใช้ในการปลูกก่อนทำการปลูก คัดเลือกต้นกล้าเฉพาะต้นกล้าเพศเมียที่มีความสมบูรณ์จำนวน1,000ต้นต่อรอบทำการอนุบาลต้นกล้าเพื่อได้ขนาดอายุ 3-4 สัปดาห์ แล้วย้ายลงภาชนะปลูก การปลูกแบ่งปลูกและเก็บเกี่ยวเป็น 2 รอบต่อปี โดยในแต่ละรอบการเก็บเกี่ยวทำการตากแห้งและแยกส่วนต่างๆของกัญชา สุ่มตัวอย่างตรวจวิเคราะห์การปนเปื้อน ก่อนทำและสนับสนุนส่งวัตถุดิบกัญชา ให้กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ส่วนของกัญชาเช่น เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่งก้าน ราก และใบ ใช้ในการผลิตเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ปรุงเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชา และใช้ประโยชน์อื่นๆ ทำผลิตภัณฑ์กัญชา สร้างมูลค่าเศรษฐกิจสมุนไพรได้อีกมากมาย นำผลผลิตเมล็ดกัญชาจากรุ่นที่ 1 มาเพาะปลูกขยายการเพาะปลูก ได้ผลผลิตซึ่งวัตถุดิบเมล็ดเพาะอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 เมื่อมีนโยบายปลดล็อกกัญชาเสรี เราจึงได้มีการเพาะปลูกและพัฒนาสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การพัฒนากัญชาทางการแพทย์ และเศรษฐกิจสุขภาพ จังหวัดบึงกาฬและเขตสุขภาพที่ 8 ให้ภาคประชาชนทุกภาคส่วน ได้มาศึกษาและต่อยอดการปลูก การพัฒนาผลิตภัณฑ์กัญชาต่อไป วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และแปรรูปพืชสมุนไพร มีความพร้อมในการเพาะปลูกกัญชาอย่างต่อเนื่อง ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ซึ่งปลูกในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงทำให้ได้ผลผลิตกัญชาที่มีคุณภาพสูง มีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการปลูกกัญชา อันดับต้นของประเทศไทย และที่สำคัญเราได้สนับสนุนผลผลิตของกัญชาคือ ช่อและดอกให้กับทางกองพัฒนายาไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข เพื่อการวิจัยการนำไปผลิตรักษาทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วย และกระจายสู่โรงพยาบาลทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก รวมถึงเราพร้อมต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กัญชา การให้ความรู้ทางวิชาการ ส่งเสริมการพัฒนาต่อยอดการกระจายรายได้ สร้างพืชเศรษฐกิจกัญชาให้กับภาคประชาชน และเกษตรกรที่มีความสนใจ รวมถึงการขับเคลื่อนงานกัญชาของจังหวัดบึงกาฬและเขตสุขภาพที่ 8
ให้คน
ในวันที่ 29 มกราคม 2565 ได้จัดงานพิธีตัดช่อดอกกัญชาช่อแรกของจังหวัดบึงกาฬ โดยจัดที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์และแปรรูปพืชสมุนไพร ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยดร.ทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรือนกัญชา พร้อมลงมือตัดช่อดอกกัญชาช่อแรกของจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายสนิทขาวสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายจรัญจันทมัตตุการ สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 8 นางแว่นฟ้าทองศรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ และตัดช่อดอกกัญชาภายในโรงเรือน
ด้วยความภูมิ
ในวันที่ 23-25 มีนาคม 2565 วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์และแปรรูปพืชสมุนไพร ร่วมงานมหกรรมท่องเที่ยวกัญชาเริงร่าริมโขง เขตสุขภาพที่ 8 จัดขึ้น ณ ริมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬ ได้นำผลิตภัณฑ์กัญชา และทีมงานเชฟระดับโลก เชฟมิชลินสตาร์ มาประกอบอาหารกัญชาในงานมหกรรม ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้สนใจและผู้มาร่วมงานพันกว่าคนในวันงาน พร้อมประธานวิสาหกิจรับมอบใบประกาศ อนุญาตปลูกและครอบครองกัญชา ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข จากท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ร่วมจัดงาน Kick Off ปลดล็อกกัญชาจังหวัดบึงกาฬเพื่อขับเคลื่อนงานกัญชาเสรีของประเทศไทย ที่หอประชุมสุโรชารีสอร์ท ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ภายในงานให้ความรู้วิชาการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชา ให้ความรู้การจดทะเบียนในแอปพลิเคชันปลูกกัญชา แจกต้นกล้ากัญชาจำนวน 3,000 ต้น แก่ประชาชนผู้มาร่วมงาน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และแปรรูปสมุนไพร ศูนย์เรียนรู้กัญชาทางการแพทย์ และเศรษฐกิจสุขภาพเขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดบึงกาฬ ได้ต้อนรับคณะผู้มาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ทางเรามีความยินดีต้อนรับคณะผู้ที่สนใจทุกท่าน ที่มีความสนใจในการปลูกกัญชา การพัฒนาความรู้ การสร้างรายได้ทางเกษตรกร กัญชาคือพืชสมุนไพร สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
พิสูจน์ว่าทำได้จริง เป็นจริงทุกนโยบาย ด้วยใจสมัครมารักมารับใช้ เธอด้วยความภูมิใจ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ภูมิใจที่ได้ทำ ภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อ